โครงการหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ครั้งที่ 65 ค่ะ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ทันตแพทย์ริมเกตสาคร ประธานมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ พร้อมด้วยดร.เลิศจันทา สีเหลืองสวัสดิ์ ประธานสภาอุตสาหกรรม นำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้บริการทำฟันปลอม ถอนฟัน และขูดหินปูน ณ ค่ายลูกเสือแก่งกระจานริเวอร์ไซด์รีสอร์ท อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี โดยมีประชาชนผู้ป่วยทำฟันปลอมจากอำเภอต่างๆ จากจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วม สำหรับการบริการในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวก การดำเนินการคัดเลือกพิมพ์ปากกัดสีผึ้งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทางนี้สืบเนื่องจากมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ ได้ประสานงานร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบุรี และอำเภอแก่งกระจาน จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อตรวจรักษาสุขภาพร่างกายและช่องปากในถิ่นทุรกันดาร โดยเป็นกิจกรรมเพื่อเป็นสาธารณกุศล โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ดร.เลิศจันทา สีเหลืองสวัสดิ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า การจัดกิจกรรมของมูลนิธิในครั้งนี้ เป็นการออกหน่วยทำฟันเทียมถอดได้อะคริลิกชนิดทั้งปากและบางส่วน โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 1 ในการให้บริการ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการตรวจช่องปากพิมพ์ปาก ส่วนครั้งที่ 2 จะเป็นการทำบันทึกการสบฟัน ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนลองเรียงฟัน และรับฟันปลอมในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ณ บริการหน่วยเคลื่อนที่อำเภอแก่งกระจาน ด้านทันตแพทย์ริมเกตสาครประธานมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่เผยว่า การจัดบริการทำฟันปลอมครั้งนี้ เริ่มจากตรวจสอบช่องปากและรากฟัน หากพบว่าไม่สามารถดำเนินการได้ ก็จะคัดเลือกเฉพาะบุคคลที่สามารถดำเนินการจัดทำให้ได้ ส่วนผู้ที่ยังไม่สามารถจัดช่องปากได้ ก็ถูกคัดออก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สามารถยินดีให้บริการอย่างเต็มที่หากผ่านขั้นตอนแรก